สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pui-uk-supon Channel นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอสวัสดีตอนเช้าทุกคนนะ ค่ะ <laughs> สวัสดีทั้ง ยู เค แล้วก็ไทยเลย ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เริ่มมีเยอะเพิ่มมากขึ้น ปุ้ยก็ดีใจเนาะ พอได้มีกำลังใจในการทำงานเนาะ แป๊บนึงนะคะ รู้สึก <laughs> จะเยอะ สมบัติเยอะ <laughs> หมายถึงเครื่องแต่งหน้านะคะ <laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ วาสลีนนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมากนะคะ อากาศหนาวมาก ป้ายตรงนี้ด้วย เพราะว่าจมูกปุ้ยจะตรงเนี้ยชอบ แห้งแล้วก็แตก มาค่ะ ต่อมาเลย นี้นะคะ วันนี้ไปไหนไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย สามารถทักเข้ามาคุยกับปุ้ยได้เลยนะ นะคะ แต่ว่าถ้า <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายนะ ปุ้ยขอบอกก่อนว่า ตามที่น้องๆนะคะ เอฟ ซี พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าส่งข้อความมาบ่อย เดี๋ยวแฟนพี่จะ <laughs> หึงนะคะ นิดนึง ไม่ได้สวยนะ ขี้เหร่นะ <laughs> แต่ว่า ปุ้ยนิดนึง ปุ้ยเป็นคนรักครอบครัวนะ แล้วก็คือมีอะไรคุยกันตรงๆ นะคะ ถ้าพี่บอก เอ่อว่าที่ จะไม่ ถ้าเป็นผู้หญิง ปุ้ยก็จะสะดวกนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็นิดนึงก็โอเค เซฮัลโหลกันทักทายสบายดีไหมนะคะ ก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าปุ้ยก็ไม่ไม่ใช่อ่า คนโสดเนาะ <laughs> อ่าตามมาเลยค่ะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาได้นะคะ ปรึกษาได้นะ โดยเฉพาะเรื่องวีซ่านะ แต่เรื่องอื่นปุ้ยไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่ <laughs> มาต่อเลยค่ะ เพื่อนๆถาม คุณปุ้ยเป็นคน ที่ไหนนะคะ ปุ้ยบอกปุ้ยเป็นคนนอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะคะ ซึ่งอยู่ในตระกูล ยู เค นะ ยู เค มีสี่ประเทศนะคะ ที่เราเรียกว่าสหราชอาณาจักรนะคะ ก็จะมีนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ที่ปุ้ย อยู่นะคะ แล้วก็มีอังกฤษนะคะ แล้ว ก็ สกอตแลนด์ แล้วก็เวลส์นะคะ ซึ่งปุ้ยอยู่นอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะคะ ทั้งสามประเทศนี้ถ้าเป็นผู้หญิงไทยนะคะ ที่มีแฟนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ จะทำ พาสปอร์ตจะต้องไปบินไปที่เดียวก็คือ ที่เดียวก็คืออังกฤษนะคะ ก็คือที่อังกฤษต้องไปทำพาสปอร์ตและเอกสารทุกอย่างที่นั่น เพราะว่ามันมีอยู่ที่เดียวของสถานทูตไทยก็เหมือน ขึ้นตรงต่ออังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งปุ้ยก็เป็น ครึ่งไทยครึ่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์อะนะ บางคนก็บอกว่า ปุ้ยเป็นเป็นคริสต์หรือเปล่านะ ปุ้ย ปุ้ยเอ่อเอาตรงๆนะคะ ปุ้ยเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธนะคะ แต่ครึ่งหนึ่งเอ่อปุ้ยก็เหมือนจะเป็นคริสต์ครึ่งหนึ่งกับแฟนนะ เพราะว่าปุ้ยจะต้องไปร่วม พิธี กับเขาบ้างในบางเวลาอย่าง funeral อย่างมีงานศพหรือว่า นะคะ หรือว่า อะไรประมาณเนี้ยนะ เหมือนเหมือนบ้านเราอะค่ะ แต่ ยังไงปุ้ยก็รักที่จะเป็นคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นปุ้ยก็ครึ่งไทยครึ่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ แล้วก็ คงไม่ไม่นานนะคะ ปุ้ยก็คงจะได้ทำสัญชาติเพิ่ม ซึ่งปุ้ยก็จะมีสองสัญชาตินะ เออ เร็วๆนี้นะคะ แต่ปุ้ยก็ใช้พาสปอร์ตไทย แล้วก็พาสปอร์ตที่ ของ ยู เค นะคะ วันนี้นะคะเหมือนเดิม บางเบา นะคะ แต่วันนี้ปุ้ยขอใช้ลิปมันนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งที่นี่ก็อากาศหนาว บางทีก็ สิบสาม องศา บางทีก็ หก องศานะคะ ตอนกลางคืนน่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อันนี้จะกลิ่นหอม นะคะ แล้วก็ทานแล้วนี่เรียบมากๆ นุ่ม เปิดไม่ได้อะเอาแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็พอ <laughs> สวัสดีตอนเช้านะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆมีหลายคนนะคะถามมานะคะ ทั้งทั้งในไทยทั้งใน ยู เค นะคะ แล้วก็ ดินดีนะคะ ที่ได้รู้จักกับทุกคนเนาะ อันนี้ปุ้ยทาลิปมันนะ แต่ว่าก็ ขอบปากปุ้ยออกจะเป็นสีนี้หน่อย เพราะปุ้ยไม่ใช่คนขาวนะ ปุ้ยเป็นคนผิวแบบ ผิวคล้ำเหลือง แต่ว่า ก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะ ปุ้ยก็อยากจะสักคิ้วมั่ง แล้วก็ เขียนขอบปากให้ดูมีออร่านะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะทำ YouTube นะคะ มีมีคำตอบอีกคำตอบหนึ่งที่ปุ้ยจะให้เนาะ ก็คือสามารถที่จะตัดต่อแต่งคลิปได้นะคะใน แอป KineMaster นะ ปุ้ยก็ทำในแอป KineMaster นะคะ ค่อยๆทำ ปุ้ยเองก็ค่อยๆทำ บางทีเพื่อนๆทำแล้วอาจจะแซงหน้าปุ้ยไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสามารถทำแล้วมีรายได้ได้ปุ้ยก็ดีใจด้วยเนาะ ปุ้ยเองก็คือไปเรื่อยๆตามภาษาปุ้ยค่อยเป็นค่อยไปอาคิดอันไหนได้อาก็ทำแบบนั้นนะคะ คือมันก็ง่ายสำหรับเราแหละ เพราะว่า นะเราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ น้ำหอม Adidas ปุ้ยยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่นะคะ ทักหลังบ้านได้เลยนะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยมาโฆษณาหมี่นิดนึง ใครสนใจอยากได้หมี่นะ มีถึงสองยี่ห้อด้วยกันนะใน ยู เค อ่ะ ใครสนใจนะคะ ทักทักปุ้ยมาเลยนะคะ หลังบ้านนะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ อร่อยนะ ปุ้ยชอบที่จะแบบคล้ายๆลวกเส้น อ่า ทำก๋วยเตี๋ยวลวกเส้น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ลวกเส้นกินกับขนมจีน นะคะ อร่อย <laughs> ปุ้ยแล้วก็ลูกสาวปุ้ยก็ชอบนะคะ บางทีปุ้ยก็ชอบทำก๋วยเตี๋ยวให้แฟนด้วยแฟนก็ชอบก๋วยเตี๋ยวค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ปุ้ยต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ปุ้ยด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ